จะไปหาออยลดาจะไปบุกบ้านออยเราขนของไปเบอร์นี้เหรอพี่เฟื่อง
อืม เต็มคัน เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษที่จะไม่บอกว่าซ่อนอยู่ตรงไหนของคลิป ใครที่แบบดูแล้วก็ห้ามบอกวินาทีนะคะ บอกแน่เลยพูดเงี้ย อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อยู่ไหนอะ
ขอไปหาหน่อยนะ
ก็จะได้คุยกันแบบเห็นหน้าอะไรอย่างงี้ไง
พี่หิวมากเดี๋ยวพี่ไปหาอะไรกินแถวบ้านออยเลยนะเจอกันจ้า
เจอกันจ้า
บ๊ายบา ย
สวัสดีกับ vlog แรกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ จริงๆก็ไม่เชิง vlog ขนาดนั้น วันนี้ก็มาทำงานที่ออฟฟิศในช่วงครึ่งเช้า เพราะว่าจริงๆ เรามีการ work from home กันอยู่เป็นห่วงพนักงานทุกท่านในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุยแล้วมันแบบต้องให้ถึงพริกถึงขิงนิดนึงกับโปรเจกต์ใหม่ของเราไอเดียมันไม่ flow นะคะ ซึ่งไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ไตเติ้ลของเราที่หลายคนอาจจะคิดถึงกันนะคะ มารวมร่างกันเป็นคู่หูดูโออีกหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ได้อยู่กันแค่สองคนด้วยเพราะว่าจะไปบุกอีกหนึ่งนาง
ใช่ ใช่ เราจะไปหาออยลดาจะไปบุกบ้านออยเพราะว่าเรามีไอเดียพี่เฟื่องใหม่ๆอยากคิดกับออยเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ คุยกันเดี๋ยวเอ้ยเอาน้องคุยกับน้องด้วยเลยดีกว่า ก็เลยเดี๋ยวมาไปบุกบ้านไปพร้อมๆกันนะคะ
อืม
ก็วันนี้พี่เติ้ลจะพามาดูเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่าแบบ new car
เอ้ยอะไรอ่ะเปลี่ยนรถใหม่ไปว่าเล่น
<laughs> ฉัน อันนี้เปล่าคือเขาส่งมาให้ทดลองขับนะคะ
อ๋อ
แต่ว่าฉันลง story ไปก็มีแต่คนแบบวูว้าวูวูนะคะ <laughs> วูว้าวูวูคืออะไร
เออเออ เออ
และตื่นเต้นกับเราเดี๋ยวพาไปดูกัน
เออ จ้า
นี่เลยค่ะพี่เติ้ลเดินมาถึงร้านจอดของเรารถเราคือคันนี้ค่ะ
โอ้โห โอ้โหเราขนของไปเบอร์นี้เหรอพี่เฟื่อง
ใช่ถึงขั้นก็คือมามาลำบังก็คือไม่ได้บอกว่าน้องล่วงหน้ามาก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะทีมเดี๋ยวแพนให้ดูอันน่าเป็นไงเต็มคัน
โอ้โห โอ้โห จุเยอะเหมือนกันนะพี่เฟื่องก็คือว่าเราจะยกกองไปไว้บ้านพี่เฟื่องด้วยเลย
<laughs> คันนี้คือ Nissan Kicks e-Power ขึ้นรถดีกว่า
เพื่อดีกะโหได้มีโอกาสนั่งแล้วค่ะพี่เฟื่องเพราะตอนแรกเนี่ยเห็นพี่กิฟต์ เอ็ม ดี ของเราเขานั่งไปกับน้องๆขับรถไปทำงานกันอะไรเงี้ยบอกว่ามันสบายมาก
คือ มาหลายมือนะ คือน้องได้ไปลองขับมาด้วย แล้วก็มาที่บ้านเฟื่อง
เออ
พี่ต้นคนขับรถเฟื่องได้ขับ เฟื่องก็ได้ขับเองสลับกันไปหลายอันอ่า
เออ
แล้วก็มันได้นั่งแล้ว
เออ ใช่ค่ะ
เป็นไงคะ
มันก็นี่นะพี่เฟื่องมันแบบมันเข้ากับสรีระที่สำคัญพี่เฟื่อง
เออ ค่ะ
headroom สูงมากนี่คือสูงจริงๆจากหัวพี่สูงร้อยประมาณเจ็ดสิบนิดๆเนี่ยก็นั่งสบายมาก
บอกส่วนสูงเหรอ ประกวดนายแบบเหรอ
สูง
ระดับชาติอย่างเงี้ยเหรอ อ่า
<laughs> ไม่ใช่พี่
ใช่เหลือเหลือพื้นที่เยอะ คือเฟื่องได้ลองนั่งทั้งสอง position ก็คือ
อ่าอ่าอ่าเป็นไงบ้างคะ
ดีชอบกว้างนะคะ
เออที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ารถคันนี้ใช้เทคโนโลยี e-power ด้วยใช่ป่ะคะพี่เฟื่อง
มีความรู้นะคะ
ผม
<laughs> ใช่ใช่ก็จะบอกว่าเทคโนโลยี e-power เนี่ยก็คือเป็นเทคโนโลยีของนิสสันโดยเฉพาะ
อืม อืม
ซึ่งปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด เขาก็เพิ่งคว้ารางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมจากญี่ปุ่น
บอ
จริงๆ สองประเด็นหลักๆนะคะที่ Nissan Kicks e-Power อันนี้คือตอบโจทย์ก็คือ
ค่ะ อืม
หนึ่ง เรื่องของคนที่กังวลเรื่องสถานีชาร์จ บางทีไปต่างจังหวัดเราไม่มั่นใจว่าสถานีชาร์จมันมีเยอะเพียงพอหรือยังบางคนเป็นกังวลไงก็ไม่กล้าใช้ก็อันนี้ก็คือเติมน้ำมันแบบปกตินะคะ
อ่า
นี่ค่ะ
อ่าอุ้ยไม่เสียเงินไปค่ะ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
รีบหนีเถอะ
<laughs> แล้วก็อันที่สองก็คือเรื่องของราคา
อืม
เพราะว่าถ้าเป็น
อ่า
อี วี จริงๆเนี่ย ถ้าเป็นของ Nissan เองก็เห็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Nissan Leaf เนาะ
อ่า
อันนั้นก็คืออี วี แบบเติมไฟเอา
ก็ดีนะพี่เฟื่องที่แบบว่าสำหรับคนที่อยากจะลองใช้รถพลังงานไฟฟ้าดูอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นทางเลือก
ใช่ขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าได้ feel เดียวกัน แต่ว่าไม่ต้อง worry สำหรับการไปหาสถานีชาร์จไฟฟ้า
ค่ะ
เออ ก็แบบเติมน้ำมันได้ปกติเลย อันเนี้ยประหยัดพลังงานโดยการเติม
อืม
อี ยี่สิบ ได้ถามว่าเทคโนโลยี e-power อันเนี้ยคืออะไร
อ่า ค่ะ
ต่างจากแบบรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น อี วี ยังไงนะคะ
อืม
ก็คือ e-power เนี่ยเรายังเติมน้ำมันเข้าไปปกติแล้วน้ำมันเนี่ยก็จะไปปั่นไฟ
อืม
แปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วเอาพลังงานไฟฟ้านั้นอะไปขับเคลื่อนมอเตอร์อีกที ดังนั้นแบบพลังงานในการขับเคลื่อนคือเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ก็คือแบบว่าเติมน้ำมันเข้าไปแปลงร่างเป็นไฟฟ้า ไฟฟ้าเสร็จขับเคลื่อนรถยนต์เนี่ยคือ e-power
อื
อ่าแปลว่า feeling ที่เราจะได้ทั้งหมดอ่ะก็คือการใช้รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้านี่แหละ
ม
ก็คือเสียงเงียบเนี่ยสังเกตว่าค่อนข้างเงียบนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จ
อืม
ขับในกรุงเทพอ่ะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
อืม
แต่ว่าเผื่อใครอยากขับออกไปต่างจังหวัด อย่างคันนี้มันก็เป็นแบบ compact เอส ยู วี ด้วยดังนั้นคือเหมาะสำหรับขับออกไปต่างจังหวัดประมาณหนึ่งนะคะ
อ่า ค่ะ
อย่างอย่างเฟื่องเองเนี่ยพอเป็น compact เอส ยู วี อ่ะคือเฟื่องก็ค่อนข้างชอบ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยรู้สึกเออโล่งให้ห้องโดยสารหัวสูงแบบที่พี่ต้นบอกข้างหลังก็เก็บของได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ เออ
ตอนพี่ต้นขับมาเรานั่งข้างหลังเราก็รู้สึกว่านั่งสบายเออ
อืมรถมันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะแต่ไม่ได้อึดอัดด้วยคือแบบสบายเลยสามารถแบบขนของเหมือนที่เราขนมาเยอะๆแบบนี้ก็ได้ก็มีเพื่อนแบบไปทริปต่างจังหวัดที่สำคัญไม่ต้อง
เออ ใช่
worry เรื่องชาร์จไฟ
เคยเห็นคนขับไปหัวหินด้วย แล้วก็เออมันเด่น
อืม
เหมือนไม่น่าคนเหนือแชร์โพสต์ของเราเยอะอะไรเงี้ย เออก็มาขอมาขับเองกันบ้าง
อ่าอ่า
แล้วก็สีสวยจริง ข้างนอกดีไซน์ก็สวย ข้างในดีไซน์เลยเพื่อนก็ชอบนะ คือมันมีความสปอร์ต เห็นว่าอันนี้คือเบาะเป็นแบบความส้มมากๆ
ใช่
two-tone ลายเย็บของหนังอะไรเงี้ยค่ะ มันมีความสปอร์ตในตัวเองอะไม่ได้แบบดูเทอะทะโบราณอะไรเงี้ย
เออ
ไม่ อันนี้วัยรุ่นมาก
ใช่เกียร์น่ารักอะปุ๊กปิ๊กเนาะ
ใช่ ใช่ พวงมาลัยเนี่ยก็ตัดตรงนี้เห็นไหม ทำให้ขาเราไม่ชน
อ่าสปอร์ต เออพวกรถปกติอะปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้แต่เขาไว้ตรงนี้เลยอะแล้วก็มีโหมด
อืม
อี วี มีโหมดแบบต่างๆให้เราเลือกตัวรถก็สีโดดเด่นคือขับไปเนี่ยรู้เลยว่าฉันมาแล้ว
อืมอืม
แล้วก็แบบเบาะเนี่ยมันก็ดูแบบ luxury หน่อยแหละไม่รู้แบบสีดูแบบเออดูแบบแพงแล้วที่สำคัญแบบ texture คือนิ่มแล้วก็นั่งแบบสบายมากอยากรู้เลยค่ะว่าราคาเท่าไหร่บาท
อืม ทายทาย
หนึ่งล้านสามแสน
แพงไปแพงไป
จริงเหรอ
เออจะ
หนึ่งล้านอะ
แพงไปแพงไป
เฮ้ยเวอร์ไอ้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 จริงๆคือแบบ
อ่ะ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 แพงไปหรือไม่แพงไปก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยนะคะสตาร์ทอยู่ที่
ค่ะ
แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน ก็คือประมาณ
ฮะ
เก้าแสน บวกลบ
เฮ้ยก็โอเค
แต่ว่าที่พี่เติ้ลทายก็เอออาจจะถูกเพราะว่าคันนี้คือแบบเป็นบี
อ่าค่ะ
แอล คือรุ่นท็อปฟีเจอร์ครบนะคะ ราคาแพงที่สุดแล้วคือคันนี้ก็คือล้านสี่หมื่นเก้าพันบาท
ไม่ถึงนั้นไม่ถึงนั้นหนึ่งแสนด้วย
ไม่ถึง
โหตอบโจทย์เนาะสำหรับคนแบบที่อยากมีรถไปเที่ยวกับเพื่อนไปปาร์ตี้ไปแบบเนี้ยก็ดีเลยที่สำคัญคืออยากจะใช้รถไฟฟ้าแต่ไม่อยากไม่กล้าใช้
ล้านสี่หมื่นเก้าพัน อ่ะ
อี วี อันนี้ก็ตอบโจทย์
อ่ะ ใช่ก็จะเป็นท่านั้นนะคะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอะไรอะคะพี่เฟื่องทำไมมีไฟอันนี้ตาพริบตรงนี้ด้วยนะตาพริบตาพริบเนี่ยฮะ
อุ๊ย เตือนสิคะเดี๋ยวนี้รถเทคโนโลยีก็ต้องมีความปลอดภัยในการแบบเออบางทีขับซิ่งเกินมีมอทรงมอไซค์อะไรเราจะแฉลบเขาก็เตือนก่อนว่า
อ๋อ
อันตรายค่ะหญิง
เป็นไงบ้างคะช่วง work from home ตอนนี้ดูแบบ เครียด
มันก็เหมือนเปิดปีมาแล้วก็เจอโควิดเลย หลายคนอาจจะเห็นเฟื่องหายไปจากเพจประมาณนึง เพราะว่าไปทำงาน direction บริษัทต่างๆ ก็ปีนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ เหมือนกัน พี่ต้นเองก็ไปปกปักขาขาหนึ่งอ่า
อืม อ่าทำเหมือนแบทแมนเลยอันแน่
ใช่ เราติดตามจากลดาของเราด้วยละกัน
ใช่ ปีนี้ใน สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ปีต่อๆไปแต่ละดาจะมีอะไรแบบให้ทุกคนว้าวแล้วก็แบบอยากให้คนแบบร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราด้วยใช่
ใช่ค่ะ พูดถึงเรื่องส่วนหนึ่งและความว้าวค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยลดามีว้าวนิสสันเขาก็มีว้าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษ สิทธิประโยชน์พิเศษที่จะไม่บอกว่าซ่อนอยู่ตรงไหนของคลิป ใครที่แบบดูแล้วก็คือห้ามบอกวินาทีนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวโดน spoil แหมบอกแน่เลยพูดเงี้ย
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวบอกสิ
เออก็ลองดูกันต่อไปได้นะคะ ว่าเป็นแบบสิทธิประโยชน์อะไรจากนิสสันนะคะ
โอ้โหรถคันนี้เชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay ด้วยค่ะพี่เฟื่อง ทำไมอ่ะเชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็คือแบบดีนะพี่เฟื่อง
CarPlay
ขาขาขา เออแล้วคันนี้เชื่อมต่อ
ค่ะ
Apple CarPlay ก็คือแบบสบายมากพี่เฟื่องที่สำคัญเดี๋ยวลอง
อืม
test หน่อยเปะเป็นตึบเร้าใจน้องออยหรือเปล่า
เทสลำ เบสหนักเบสหนัก
เป็นยังไงบ้างข้างล่างสบายดีไหม
อ่าพอค่ะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ่าพอค่ะเหนื่อยเหมือนกันแค่เต้นบนรถ
เออ
รถคันใหญ่พี่เฟื่องบางทีเราขับอ่ะเราก็กลัวนะว่าแบบบางทีแบบ ซ้ายซ้ายขวาขวาเราจะขูดไหมบางทีแบบการขับรถเราก็ไม่ได้เก่งเหมือนกันแล้วแบบพี่เฟื่องก็แบบเป็นนักไงนักขูด
เออ งัด
นักขูดแห่งชาติบางทีเออพี่เฟื่องครับวันนี้เราไปเปลี่ยนรถเหรอคะคิดว่าอุ้ยเขารูดเหมือนกันนะเอาเปล่าคันนี้ไปซ่อมค่ะบางทีประกันเอามาให้ใช้ฟรีอะไรเงี้ยก็คือแบบขูด
เมา เมาแรงเหมือนกันนะคะ พูดถึงฟีเจอร์ของคันนี้อีกหน่อยเขามีระบบที่เรียกว่า
ค่ะ
one pedal ด้วยนะคะพี่เติ้ลสำหรับเฟื่องเฟื่องคิดว่าอาจจะเหมาะกับมือใหม่ที่บางทียังเบรกไม่เก่งเบรกไม่นุ่มเบรกหัวทิ่มอะไรเงี้ยเจอลูกระนาดแบบตุเออหวาดเสียว
อืม
คือเราก็ค่อยๆถอนเท้าออกจากคันเร่งนะคะ รถก็จะชะลอความเร็วได้เอง
ค่ะ
โดยที่เราแบบไม่ต้องยกเท้าไปเหยียบเบรก มันจะไม่ไม่กระชากเหมือนเราแบบเออเหยียบไปเองอะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็พอใช้ one pedal เนี่ยมันสามารถชาร์จไฟกลับเข้าไปในแบตเตอรี่ได้ด้วย ซึ่งถ้าในเมืองใช้โหมด
อืม
Eco ก็ขับได้สบายๆ รถไม่กระชากประหยัดพลังงาน แต่ว่าถ้าเป็นนอกเมืองบางทีถนนโล่งขับเข้าโหมด S ได้เลยแรง
พี่เฟื่องในการซ่อมบำรุงอะก็คือซื้อรถคันหนึ่งเนาะก็ไม่อยากแบบต้องแบบจุกจิกในการต้องมาซ่อมเยอะเพราะว่าผ่อนไฟแนนซ์หมดไม่มีเงินบำรุงแล้วตอนนี้ก็คือถามหน่อยได้ไหม
เออ ใช่ใช่ ดีมากที่ถามเพราะว่าเวลาซื้อรถคันหนึ่งคือเราก็ต้องคิดถึงค่าใช้จ่ายที่จะตามมานะคะหลายคนอาจจะแบบว่าเออมันเป็น
เออ ใช่อืม
e-power แล้วมันจะแบบเครื่องยนต์มันต้องไฟฟ้ามอเตอร์ด้วยไหมอะไรอาจจะงงๆ
เออเออ
ไม่อันนี้ก็คือแบบเหมือนรถยนต์ปกติตรวจเช็คระยะตามครบกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คันนี้เนี่ยเขารับประกันแบตเตอรี่
ค่ะ
สิบ ปี แบบไม่จำกัดระยะทางเทคโนโลยี e-power เนี่ยอันนี้คือเขารับประกัน ห้า ปี
อื
ในส่วนของ e-power นะคะ
ม
นี่แวะซะหน่อย เดี๋ยวถอยจอดก่อนนะคะ
ไหนดูซิ
นี่เห็นไหมมีสองจอ มีกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาจำลองคันรถบริเวณรอบๆ
ค่ะ
แล้วก็แบบกล้องหลังที่บอกระยะให้เราดูด้วยนี่
ซึ่งปกติอะพี่เฟื่องการถอยหลังตามรถแบบเนี้ยไม่ใช่ทุกคันจะได้นะ
นี่ นี่ไง ค่ะ ใช่ใช่
คือบางคันมันจะเป็นอย่างเงี้ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาคือเซ็นเซอร์เขาไม่ได้เลี้ยวตามเราด้วยอะ
นี่อันนี้มีโหมดเซ็นเซอร์จอดรถตรงนี้ มีรอบคันเห็นปะอันนี้ข้างๆเราห่างจากคันนี้เท่าไหร่ แล้วก็เนี่ยข้างหลังเนี่ยแล้วก็เห็นกล้องจริงๆด้วย
เออเออเจ๋งเจ๋งเจ๋งคันแรกดีกว่าแล้วก็เสร็จบอกให้มันสวยๆเลยให้มันแปดเก้าแปดเก้าแสนเลย
นะคะ คุยกับใครอะ ค่ะแล้ววันที่เขาคุยคนเดียวนะคะสำหรับใครที่อยากได้แบบว่าชุดแต่งเต็มคันนะคะเขาก็มีชุดแต่ง Stylish Package นะคะบางคนรักรถมากเหมือนเครื่องประดับชนิดหนึ่งเหมือนรูปเหมาะอาจจะเหมาะกับคุณนะคะ
อืม ใช่ ที่สำคัญนิสสันเขามีหลายสีด้วย
ใช่สีใหม่เนี่ยก็มีจี๊ดจี๊ดอีกสองสี สีฟ้าเนี่ยเป็น
อืม
Night Blue ก็จะแบบฟ้าแบบฟ้า
อืม
แล้วก็สีเหลืองก็จะเป็น
อืม
Sunlight Yellow ก็คือเหลืองแบบเหลืองเด่น คือถ้าใครเป็นสายมูเตลูนะคะ สีมงคลเนี่ย เลือกตามเสริมดวงได้เลย
ใช่
ส่วนอันนี้เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เฟื่องชอบปั้ง
อ๋อ
นี่บางทีเรามีของมีเพื่อนอะไรนั่งมองไม่เห็นกระจกหลังเธอเธอหัวหลบหน่อยก็ไม่ต้องอันนี้คือแบบเขาใช้กล้องที่อยู่หลังรถจริงๆอ่ะมาสะท้อนขึ้นมาตรงนี้เลย
ค่ะ
ก็สะดวกดีก็ control ได้แต่ว่ายังไม่ touch screen นะว้า
อ๋อ สำหรับคนที่สนใจนะพี่เฟื่องในรถ in e-power เหมือนเราเนี่ยก็สามารถสแกน QR Code ได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้น QR Code ให้ก็ลองสแกนดูมีสิทธิประโยชน์มากมายเผื่อใครสนใจ
นี่แหละค่ะ ที่เราบอกว่าซ่อนอยู่ก็คือสิทธิประโยชน์ช่วงนี้แล้วค่ะ ก็ลองสแกนดูได้นะคะ
ใช่ค่ะพี่เฟื่อง
แล้วก็เออหลายคนบอกว่าเออขับมามีข้อติหรืออะไรไหมก็จากที่เฟื่องใช้มาก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ชอบหลาย
อืม อืม
ๆ อย่างเนาะทั้งความนิ่มเสียงเงียบความเอ่อ
อืม
sport design มัน compact เอส ยู วี หัวยังสูงแต่กระทัดรัดอะไรเงี้ยแบบอำนวยความสะดวกเทคโนโลยีดี ไอ้ข้างหลังนี่ก็ชอบ
อืม
แล้วก็จอกว้างอะไรเงี้ยแบบ touch screen อะไรชอบนะคะดีไซน์อะไรทั้งหมดก็ติดอยู่นิดหน่อยละกันก็คือที่ชาร์จแบตในรถ
อืม อืม
คือปกติก็ชอบลืมชาร์จบ้างอะไรบ้างหรือบางทีก็ใช้มือถือหนักเออในเนี้ยมันจะเป็น
อืม อืม
ยู เอส บี เออืมที่เฟื่องใช้มันจะเป็น
ค่ะ
ซี ทู ซี มันก็อาจจะแบบชาร์จในนี้ไม่ได้เวลาที่มาชาร์จอาจจะต้องพกอะแดปเตอร์มาด้วย แต่ว่าอย่างอื่นก็ยังไม่เจออะไรนะ ส่วนมากก็ชอบ
ใช่
ไปลงกันดีกว่านะอ่ะปิดเครื่องนี่ง่ายไป
ใช่ใช่ ปลาได้ พี่ปิดเครื่องแล้ววะ
เงียบไหมล่ะ ลองสตาร์ทให้ฟังใหม่ไหม
เออ
อืม
เอาจริงเสียงแอร์แรงกว่าเสียงเครื่องอะ
ลองปิดแอร์นี้ หนึ่งสองสาม ไม่ได้ยินเลย ที่ดังอ่ะคือเสียงแอร์นี่ค่ะนี่สตาร์ทเครื่องแล้ว นี่แอร์ <laughs> เงียบปะล่ะ
สีเหลืองเหมาะสีส้มไปดีกว่า
<laughs> ลงลงลงไป
ลงลงลงไป
มาค่ะ เดี๋ยวให้พี่ต้นถือกล้องให้ เพราะว่าเดี๋ยวสรุปนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ
Nissan Kicks e-Power คันนี้เหมาะกับใคร เหมาะสำหรับคนที่อยากจะใช้รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า แต่ว่ากลัวว่าจะไม่มีสถานีชาร์จ อยากจะขับไปไกลๆ แล้วก็เหมาะกับคนที่อาจจะงบแบบไม่ถึงล้านอะไรเงี้ย แต่ว่าก็อยากได้อะไรที่แบบทันสมัยนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเหมาะแบบขับง่ายในเมือง หรือว่าออกไปต่างจังหวัดก็อุ่นใจได้อะไรเงี้ยค่ะ ลองดูสำหรับคันนี้นะคะ
เติมพลังเสร็จแล้วค่ะพี่เฟื่องเราไปหาออยที่บ้านกันค่ะ
ได้ไปกันนะคะ
อันแน่อยากไปบ้านออยลดาลาซีไม่บอกหรอกเป็นความลับเหมือนคอนเทนต์ในปีนี้ของเราก็เป็นความลับเหมือนกันพี่เฟื่อง
ตั้งใจทำมาก ก็ฝากติดตามเราด้วย
ใช่
เพราะตอนนี้พวกเราก็ใกล้ล้านแล้วนะคะ
ใช่หัว
ไม่ใช่ subscriber
ไม่ใช่ใน YouTube Subscribe แล้วก็กดไลค์กด Follow นะขอบพระคุณมากๆที่ติดตามกันมาปีนี้รับรองมีอะไรอะไรสนุกแน่นอนแต่ว่าขากลับอ่ะขอขับได้ไหม
เออ ได้สิ ไหนขึ้นสิ อ่า
สีส้ม
สีส้มไง นั่ง
อะไรนั่งไงนี่บางแก้วนะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวล็อกรถก่อน <laughs> บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปนั่ง เจอกัน สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่เนี่ย
เออเล่นใหญ่นะ
เฮ้ยแต่พอมันพอพวงมาลัยตัดมันดูจับถนัดเลยนะ
อืม เป็นไงสรุปมัวแต่ขับเล่นก็คือไม่ถึงบ้านออยสักที <laughs> ก็คือแบบอ่าเย็นแล้วแหละสรุป
เออ <laughs> ก็คือกลับบ้านแยกออยออยก็คือดุแล้ว
แกล้งหนึ่ง
เฮ้ยแต่มันคือเงียบจริงๆนะมันแต่มันเร่งไปด้วยนะ เออนี่นิ่ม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 